สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ดูแพะหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือแพะหลวงพ่อลัดเนี่ย พุทธคุณ นะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะ ช่วยกันคุณไสยพวกไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ครับผมก็กันของนะครับผมสองก็คือหนุนดวง ใครที่ดวงตกอยู่พวกนี้ก็คือใช้แพะหนุนดวงได้ครับผมสามก็คือเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นั่นเองครับผมสี่ก็คือค้าขายของอะไรพวกนี้ครับผมค้าขายดีมากครับผม ห้าก็คือเหมือนกับโชคลาภเราจะมีพวกลาภลอยอะไรพวกนี้ครับผม ประมาณนั้นครับผม หลักของการดูนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปกับผมแต่ตัวจริงเนี่ยผมต้องพูดไว้ก่อนว่าตัวจริงแพะหลวงพ่อลัดนี่หายากมากนะครับเพราะว่าแพะชุดหนึ่งเนี่ยแกะแค่200 ถึง 300 ตัวนะครับผมไม่ได้เยอะแบบเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกับเหรียญปั๊มพวกนั้นนะครับผม มาครับวันนี้ก็มาดูอีกศีลหนึ่ง เป็นอันนี้เป็นศีล ทิฏทูเขาเรียกกันศีลทิฏทูก็คือศีลหน้ากระต่ายนั่นเองครับผม อันนี้ก็ ที่ผมสอนนะอันดับหนึ่งคือรู้ศีลก่อน อันดับสองก็คือดูคราบไข ดูตัวนี้ โอ้ดูคราบดูขาวดำผมบอกขาวดำมันดูง่ายครับผมดูคราบ ไขไหม คุณดูรอยคราบไขโอ้ ระเบิดระเบ้อเลยตาแบบนี้ ตาเต็มเลยเห็นแบบนี้นะครับคือจ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์ เช่าเลยครับผมจ่ายตังค์เลยเจอแบบนี้ ใช่ไหม ที่ผมสอนไป ดูคราบไข ดูวิธีการนะโอ้โหไขขึ้นนะดูง่ายมากดูง่ายมากนะ แล้วคุณดูลักษณะไขดูชัดๆนะ ดูชัดๆเลยไหม มันจะไม่ขาวสนิทครับผมมันจะออก น้ำตาลเทาๆ เหลืองๆประมาณนั้นครับผมคือไม่เลยขาวจั๊ว ถ้าขาวจั๊วนั่นคือใหม่แกะใหม่ครับผมเข้าใจไหม คุณดูรอย เครื่องมือการแกะของเขา ทิศทูนี่ก็คือท่านเป็นพระในวัดนะครับผมในวัดยุคนั้นนะ ท่านก็แกะให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกคือช่วยทางวัดนะครับผม
ขับให้กูมาทำไมวะเนี่ย
เห็นไหมคุณดูคราบไข่ไหม ดูคราบไข่ไหม คราบไข่ ไหม ดูคราบไข่ ไหมแล้วดูเขา ไหมดูคราบไข่ดูตาโอ้โห เจอแบบนี้จ่ายตังค์อย่างเดียวครับ จ่ายตังค์อย่างเดียวครับเช่าไปเลย เอามาปล่อยผมต่อก็ได้นะผมรับเช่า ผมชอบผมสะสมผมมี เป็นร้อยผมเก็บเอาไว้ผมชอบ คือส่วนตัวผมเองผมใช้ถ้าเกิดประสบการณ์ครับผม ผมใช้แล้วผม โชคลาภเงินทองอะไรพวกนี้โอ้ ครับผม คุณดูไข่พวกนี้เห็นไหม ดูไข่เห็นไหม ดู รอยเครื่องมือเห็นไหม รอยเครื่องมือกันแกะใช่ไหม หนึ่งรู้จากศีลสองดูไข สามดูรอยเครื่องไม้เครื่องมือจ่ายตังค์เลย เช่าเลยครับผมไม่มีปัญหาเลย ไม่มีอะไรยากเลยเห็นไหมผมบอกแล้วแพะหลวงพ่อลัด ถ้าดูคลิปผมจบดูทุกคลิปนะผมบอกเลยว่าโอ้ยจะร้องเลยทำไมหมูอย่างนี้เนี่ย หมูมากๆดูเล่นง่ายจริงๆครับผม นี่ผมบอกแล้วว่าของเก๊ระบาดครับตอนนี้ผมไม่ชอบคือผมเป็นคนพื้นที่ แล้วผมก็เล่นพระมาตั้งแต่ผมอายุ13นะเล่นแพะเนี่ย ตั้งแต่ตัวละ300อ่ะ จนตอนนี้ตัวได้หลายหมื่นนะหลักแสนก็มีนะครับแพะหลวงพ่อลัดเนี่ยผมจะบอกให้ ผมไม่อยากให้ใครมาทำบ้านผมเสีย ใช่ไหมดูคราบไข่อะไรพวกนี้ ผมเล่นพระอายุ13ตอนนี้ผม33แล้วครับผม20ปีในวงการแพะ ผมถึงบอกไงว่าแล้วไม่มีใครมาสอนหรอกผมจะบอกให้ หลอกกินกันทั้งนั้นแหละมีที่ผมสอนเพราะว่าผมไม่ชอบ ผมเป็นคนตรงซื่อสัตย์ผมไม่ชอบมาหลอกต้มใครอ่ะ ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อครับผม ลองดู โอ้โหดูพวกนี้ ดูคราบไข่ไหม รอยเครื่องมือเนี่ยมันดูไม่ยากครับผมเนี่ยเห็น นี่ก็จ่ายตังค์แล้วจ่ายตังค์เลยแบบนี้ ถามเลยพี่เท่าไหร่ครับ อย่างนี้ก็เล่นกัน หลักหมื่นเหมือนกันนะหมื่นต้นๆนะผมพวกนี้ อันนี้ในกองประกวดเขาเรียกว่าสินชาวบ้านนะผมสินชาวบ้าน สินนิยมในกองประกวดเขาจะมีอยู่ เขาจะแยกเป็น3ประเภทนะ ท้องย้อยอันดับหนึ่งแล้วก็หลังตรงก็สินชาวบ้าน พวกนี้จัดอยู่ในสินชาวบ้านราคาหลักหมื่นต้นๆนะผม ไม่ได้แพงมากผมแต่ว่าพวก เป็นสิน นิยมนี่ราคาก็ค่อนข้างสูงอะ
เหี้ยกูไม่ตายอ่ะ
อย่างนี้ใครมีก็ มาส่งข้อความมาหาผมได้โทรมาก็ได้ไลน์มาก็ได้ได้หมดนะครับผม ส่งมาเลยยินดีรับเช่าครับผม เอาที่สวยก็ ราคาสูงหน่อยครับผมไม่สวยก็ลดหลั่นลงมาตามสภาพคุณดู เห็นไหมโอ้ดูง่ายมากครับไข่ครับอะไรพวกนี้ ความเก่า ครับโอเคผมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม